เอานะ ลองดูว่าไง
เอาเลย เฮ้ย
เฮ้ย โห
อิง ทำไมไฟมันเป็นสีฟ้า
เกิดอะไรขึ้นวะ
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
เฟิร์น
หืม
ไม่รู้ว่า หน้าบ้านอะ
อืม
มีสกุชชี่ร่วงอยู่ เฮ้ย เจ๋งนะ
สกุชชี่
เดี๋ยว
อะไร
คอนนี่
ของคอนนี่
น่าจะเด็กอะทำร่วงไว้แน่เลย
ไหนดู ไม่สวยอะหรอ มีรอยด้วยดูดิ
อ๋อ
ไม่เห็นสวยเลย อะไรก็ไม่รู้
ว่าสวยดีนะ เก็บไว้ไหม
เนี่ย สวยหรอ
น่าจะเก็บไว้อะสภาพยังดีอยู่เลย
ใครก็ไม่รู้สวยก็ไม่สวย มัน
แต่มันไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่
คือพีทอะปกติมันต้องไอบูม
หรอ ไม่แต่คอนนี่เขาก็เล่นกัน
มันมีรอยเห็นไหมอะเก่าแล้ววะ อะไรไม่รู้ เอาไปทิ้งไม่เอาไปทิ้งไม่เอาไม่เอาไม่สวย
ไม่ออก ทำอะไรอยู่เนี่ย
นั่งเล่นดูเน็ตไปเรื่อยๆ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน
เกมสนุกดีว่ะโอ๊ย เฮ้ย มาได้ไงวะ เมื่อกี้มันตั้งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ ร่วงไปได้ไงวะ งงง โอ๊ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เองเฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย โอ๊ยอะไรอะ เฮ้ย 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 เฮ้ยอะไรอ่ะ ผีหลอกเปล่าเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย โทรหาอิงดีกว่า เฮ้ย โทรหาอิงดีกว่า
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโทรอีก ทำไมถึงอยู่ดีๆเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to
เฮ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้วทำไมต้องมาโทรไม่ติดตอนนี้เนี่ย
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ
ทำไงดี ทำไงไปไหว้พระก่อนละกัน โอ้ยขอผีหลอก ทำไงดี กลัวแล้ว กลัวแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครเปิดตู้ไฟดับ อ้าวอิง
ไอ้สกุชชี่มันฮะ
มีเรื่องใหญ่แล้วสกุชชี่ที่อิงให้เรา
เฮ้ยทำไมเอาเฟิร์นเดี๋ยวใจเย็นๆเฟิร์น
อิง
เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นๆก่อน มันคือเฟิร์นเป็นอะไรเนี่ยสกุชชี่เฉยๆเอง
สกุชชี่มันมีผีหรอ เมื่อกี้
สกุชชี่มีผีเหรอ
อิงเมื่อกี้มันโขกหัวเราตลอดเลยอิงเอามันไปเผา เอามันไปเผาเลย เอามันไปเผา
เฮ้ย เฟิร์นเป็นอะไรเนี่ย
มันมาหลอกเรา อิงต้องเชื่อเรามัน อย่ามาเมื่อกี้
เฟิร์น เฟิร์นเป็นอะไรเนี่ย
อิง เราตอนแรกเรานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเรานั่งอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยมันมากระแทกหัวตลอดเสร็จเราอยู่บ้านคนเดียวแล้วมันกระแทกหัวเรา
มันจะเป็นไปได้ยังไง อยู่บ้านคนเดียวที่ไหนอิงอยู่หลังบ้านเนี่ย
แล้วอิงไม่ได้เดินมาไง เสร็จแล้วเราขึ้นไปไหว้พระเราสกุชชี่ตามเราไปอยู่บนหิ้งพระนะ อิงเอามันไปเผาเดี๋ยวนี้ เอามันไปเผาเดี๋ยวนี้เลย
อะไรของเฟิร์น
เอามันไปเผา ไม่รู้ของใครก็ไม่รู้ เอามันไปเผาเดี๋ยวนี้
เสียดาย
เอามันไปจัดการทำอะไรก็ได้
ตาย
อิง เราต้องไปเผา คือไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ในสกุชชี่อ่ะไม่รู้เราไปพูดอะไรด้วย
นี่เฟิร์นยังถือมันอยู่วะเนี่ย แล้วเฟิร์นไม่กลัวมันเหรอ
คือไม่รู้ยังไงเนี่ยเปลี่ยนชุดดำคือเหมือนเราต้องไปเผาเขาอ่ะ คือไม่รู้ว่าเขาอะไรยังไงอ่ะ
เฟิร์นอิงว่าเฟิร์นคิดมากไปเองอะเนี่ย
มันไม่ใช่อิงไม่ได้เจออย่างที่เราเจอไง ทำไงดีเนี่ย
ทางโคตรเปลี่ยวเลย
เดี๋ยวเผาเสร็จ คือจะไปเผาที่วัดไหมอะหรือเผาที่แถวนี้แล้วก็ค่อยไปทำบุญที่วัด
ต้องไปเผาที่วัดอย่างเดียวต้องไม่มีทางอื่นแล้วเนี่ย เฟิร์น ถึงวัดแล้ว
ขอให้เรื่องราวมัน ไม่คิดเลยนะว่าจะเจอแบบนี้กับตัวเนี่ย ไม่รู้
ทุกอย่างกำลังจะจบแล้ว
เรา
เดี๋ยว หา ที่ทางก่อน โอ้โห วัดโล่งมากเลย ดูดิ
เออ
ทำไงดี ลองไปศาลาดูเลย
เดี๋ยว
โอ้ยแมวดำว่ะ
นี่น่ากลัวอิง
ฮะ น่ากลัวสิ ต้องขออนุญาตสถานที่อีกนิดนึงด้วย เฮ้ยคนเงียบไปหมดเลยอ่ะ
เรารีบไปเผาสกุชเชอร์ซี่แล้วเรากลับกันไหม
เออได้แต่ว่า เรื่องของเรื่องคือแล้วเราจะเผาตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเผาข้างหลังอะตรงนู้นอะ ไปจอดรถแล้วรีบไปดีกว่า
ไป
ไป
เอานะลองดูว่าไง
เอาเลย
เฮ้ยโห
ทำไมไฟมันเป็นสีฟ้า
เกิดอะไรขึ้นวะ
ขอให้ไปสู่สุคติเนาะ
เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นสีเหลืองวะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เฮ้ย
แม่งไม่ไหม้แบบ มันไม่ไหม้ไฟเหรอ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เฮ้ยมันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
คืออะไรอ่ะ
คือมันไม่เป็นอะไรเลยอ่ะอิง
มันมีน้ำออกมาด้วย เกิดอะไรขึ้นวะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แต่มันร้อนนะ
จะทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ แย่แล้วสิ
เกิดอะไรขึ้นวะ
เราเข้าไปไหว้พระในวิหารก่อนไหม
วิหารเปิดเหรอตอนเนี้ย
ยืนไหว้ข้างนอกก็ได้
เอาไงดี
อิงเชื่ออย่างที่เราไปเห็นแล้วใช่ไหม
บ้าเอ้ย
ไปเราไปไหว้พระกันเถอะ ไปเถอะ
โอเค